Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือรางวัลชีวิต ของสำนักพิมพ์สุริบัน ปิโยทะแปลและเรียบเรียงเรื่อง กระจกส่องชีวิต เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่เขาได้ข้อคิดมากมาย เขาเปลี่ยนทัศนคติ แล้วสิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตของเขาพบกับสิ่งใหม่ๆที่น่าสดใส เขาเขียนถึงเรื่องนี้ว่า โลกคือกระจกเงาให้มนุษย์ทุกคนได้เห็นหน้าของตนเอง เป็นคำพูดของวิลเลียมแม็กฟีเทคเกอรี ผมจำได้นานมาแล้ว ก่อนที่จะกล้ารับกับตัวเองว่าเราทุกคนต่างสร้างโลกของตนเองขึ้นมา ผมตระหนักถึงความจริงข้อนี้ดี จากเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาครั้งหนึ่ง เมื่อหลายปีมาแล้ว ผมอาศัยอยู่ที่ร่างกุ้ง ประเทศเมียนมา ต้องเดินทางไปติดต่อธุระที่เมืองมันดาเลย์บ่อยๆ ตอนนั้นผมลงความเห็นว่าคนขับรถแท็กซี่ทั้งหมดในเมืองมันดาเลย์ล้วนใจร้อน โทสะร้าย ไม่รักอาชีพของตนเอง ทั้งพนักงานโรงแรมและพนักงานรถไฟก็มีนิสัยคล้ายๆกัน ยากที่ผมจะติดต่อคบค้าด้วย และวันหนึ่งในมันดาเลย์ผมนึกถึงคำกล่าวของแท็กเกอรี่ วันนั้นขณะที่ผมกำลังทะเลาะอย่างเผ็ดร้อนกับแท็กซี่คนหนึ่ง ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในใจของผม สถานการณ์ทั้งหมดนี้เป็นผลสืบเนื่องจากความคิดและโลกทัศน์ของผมเอง ใช่หรือไม่ นาทีนั้นผมตัดสินใจรับความเห็นของแท็กเกอรี่มาปฏิบัติในชีวิตจริง ผมกลืนความโกรธ หยุดโต้เถียง และพูดกับเขาด้วยความสุภาพ ผลที่ได้รับก็คือ ปฏิกิริยาที่แช่มชื่นขึ้น ในไม่ช้าผมก็ติดเป็นนิสัย ผลลัพธ์ก็คือ เมื่อเดินทางไปมันเดเลย์อีกเที่ยวหนึ่ง ผมไม่เคยพบหน้าที่บึ้งตึงจากคนขับแท็กซี่ พนักงานลิฟต์ พนักงานโรงแรมอีกต่อไป เกิดอะไรขึ้นแน่ มันเดเลย์เปลี่ยนไป หรือว่าตัวผมเปลี่ยน คำตอบชัดเจนอยู่แล้ว เมื่อผมทำผิดและไม่แก้ตัว ก็เหมือนกับการเดินทางไกล ไปดินแดนที่แปลกใหม่ ที่นั่นคุณไม่สามารถตำหนิคนหรือสิ่งใดๆสำหรับความล้มเหลวหรือความลำบาก คุณจะต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด จริงอยู่สถานการณ์รอบข้างอาจจะมีอิทธิพลต่อชีวิตเรา แต่มันควบคุมเราไม่ได้ ถ้าควบคุมได้จริง ก็จะเป็นข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงจากความรับผิดชอบ โดยโทษสิ่งแวดล้อม ง่ายเหลือเกินที่จะพูดว่าไม่ใช่ความผิดของฉัน ตั้งแต่วันนั้นที่เมืองมันเดเลย์ผมเลยเชื่อว่าความคิดนี้เป็นรากฐานของไมตรีจิตแห่งสัมพันธภาพของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน แม่ยาย ชาวต่างชาติ ผมได้ค้นพบว่าหนทางที่สั้นที่สุดในการแก้ทัศนคติของคนอื่น นั่นก็คือต้องแก้ที่ตัวเราเองเสียก่อน จงลองทำตามดูสิ แล้วคุณจะเห็นว่ามันจะช่วยเพิ่มความสุข ความมีชีวิตชีวามากมาย จนไม่อาจวัดได้ในการติดต่อพบปะผู้คนและการดำเนินชีวิต คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าถึงสอนให้เราอย่าพิพากษาคนอื่น และเราทุกคนล้วนเป็นคนบาปและเสื่อมพระสิริจากพระเจ้า หากเราได้ตระหนักสิ่งนี้ จะทำให้เราเองหันกลับมามองพฤติกรรมของตัวเอง ว่าเราคนหนึ่งก็เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นเราจะไปคาดหวังความสมบูรณ์จากคนอื่นได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุด พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบ หากเราใช้การดำเนินชีวิตที่มีพระเยซูเป็นแบบอย่าง ผมเชื่อว่าความถ่อมใจ จะทำให้เราสามารถเห็นมุมมองต่างๆของโลกนี้เปลี่ยนไป และที่สำคัญเราเองก็จะพบกับความสุขด้วย อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ